สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่กำลังรับชมสวนไพรไร้สารนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ติดตามกันมาทุกคลิปนะคะ วันนี้นะคะไพรก็จะพามาชม สวนพริกนะคะที่ไพรปลูกไว้นะคะ ซึ่งในสวนของไพรนะคะก็จะมีพริกหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็จะมี พริกอะไรนะ <laughs> ลืมค่ะลืมชื่อพริก <laughs> ลืมชื่อพริก คิดออกแล้วค่ะคิดออกแล้วค่ะ พริกปาปริก้านะคะพริกปาปริก้าค่ะ ซึ่งในหน้าฝนนะคะเราก็จะไม่ค่อยได้ปลูกผักชนิดไหนเพราะว่าที่สวนไม่ได้ใช้เคมีนะคะพวกหอยทากแล้วก็แมลงต่างๆก็จะเยอะมากนะคะก็จะปลูกเพียงผักบางชนิดที่ปลูกได้ในหน้าฝนนะคะแล้วก็ พืชชนิดหนึ่งที่ปลูกก็คือจะเป็นพริกนี่แหละค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น พริกกะเหรี่ยงนะคะแต่ว่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยงยักษ์ที่ เราปลูกไว้นะคะ ที่เห็นเหล่านี้นะคะที่เป็นใบเขียวๆเหล่านี้นะคะก็จะมีลูกพริกอยู่เต็มนะคะซึ่งจะอยู่ด้านล่างของใบนะคะเดี๋ยวไพรจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็จะพาไปชมสวนพริกที่อยู่ข้างกระท่อมนะคะ ก็จะเป็น พริกเหลืองนะคะพริกเหลืองนี้ก็จะได้พันธุ์มาจากเพื่อนของไพรนะคะที่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะเขาก็จะปลูกพริกเหลืองนะคะซึ่งพริกเหลืองชนิดนี้นะคะก็จะมีความเผ็ดมาก มากมากเลยนะคะเพราะว่า ก็คือ ความเผ็ดเกินร้อยเลยค่ะเดี๋ยวไพรจะพาไปชมนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปชมพริกต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับพริกที่เห็นอยู่นะคะก็เป็นพริกกะเหรี่ยงยักษ์นะคะ ค่ะสำหรับรสชาตินะคะแล้วก็ความเผ็ดนะคะก็จะคล้ายกันนะคะกับพริกกะเหรี่ยงก็จะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ มีความเผ็ดแล้วก็ลักษณะของกลิ่นเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าต้นของเขานะคะจะใหญ่แล้วก็สูงนะคะ ที่ปลูกแล้วสูงมากๆนะคะ ก็ประมาณ 150 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าลูกของเขาจะไม่ออกบนใบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะออกใต้ใบแบบนี้นะคะ อยู่ระหว่างลำต้นนะคะ ถ้าเป็นพริกกะเหรี่ยงปกตินะคะ เขาก็จะออกตรงปลายใบด้วยนะคะ ค่ะและข้อดีสำหรับพริกชนิดนี้นะคะ ก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะปลูกในร่มรำไรได้นะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ แล้วก็ให้ลูกออกผลตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าใบของเขาจะมีลักษณะที่ ใบใหญ่แล้วก็เขียวเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความสูงนะคะ สูงมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะคะไพลเพิ่งลงปลูกไปนะคะ ก็คือพริกปาปริก้านะคะ ที่ออกเสียงค่อนข้างยากเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พริกปาปริก้าก็คือพวกพริกหยวกทั่วไปนะคะ ที่ฝรั่งนิยมรับประทานกันนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับอาหารนะคะ อย่างเช่น ฝรั่งนะคะจะชอบนำพริกชนิดนี้นะคะ มาทำพริกป่นนะคะแต่ความเผ็ดของเขาก็จะอยู่ ประมาณเล็กน้อยนะคะ แต่สำหรับฝรั่งแล้วเขาก็จะเผ็ดนะคะ ส่วนพริกชนิดนี้นะคะ ก็คือพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกขี้หนูสวนแต่ว่าเป็นพริกขี้หนูสวนแคระนะคะ ที่ไพรได้มาจากเพื่อนนะคะ ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ แล้วก็เอามาเพาะไว้
ส่วนพริกต้นนี้นะคะเป็นพริกเหลืองนะคะที่เหลือจากแปลงปลูกนะคะไพรก็เลยนำมาลงไว้ตรงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเพลี้ยไฟนะคะกำลังที่จะเล่นงานเขาแล้วนะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ ก็ เมื่อก่อนนะคะก็จะเกิดโรคไรขาวนะคะที่ ชอบมาทำลายนะคะ ชอบมา
ทำให้พริกเสียหายนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะไพรจะนำเสนอนะคะว่าเพลี้ยไฟแล้วก็ไรขาวนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เมื่อเกิดโรคลักษณะจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวรอชมกันคลิปหน้านะคะ ค่ะแล้วก็เมื่อก่อนนะคะ แปลงนี้จะเลวร้ายมากเลยนะคะ ทั้งใบห่อพันนะคะ แล้วก็ร่วงนะคะ และที่สำคัญนะคะ เหลืองเหมือนใกล้จะตายเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาหายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะไพรจะมาบอกวิธีแก้นะคะว่าทำอย่างไรพริกถึงจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะไพก็อยู่ในแปลงพริกที่เผ็ดที่สุดนะคะ ที่ไพรได้ปลูกมานะคะ ที่เป็น พริกเหลืองนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์พริกเหลืองที่ไพรได้มาจากเพื่อนนะคะ แปลงนี้นะคะจะเผ็ดมากๆนะคะ แล้วก็ลูกเดี๋ยวไพรจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ รอบๆว่าลักษณะของลูกของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะบางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมไพรปลูกพริกแยกแปลงทำไมไม่ปลูกรวมกันเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่านะคะ1คือโรคและแมลงนะคะ2คือการดูแลและการจัดการได้ง่ายนะคะ การให้น้ำให้ปุ๋ยต่างๆด้วยนะคะ เราก็เป็นการศึกษาไปในตัวนะคะและที่สำคัญถ้าเกิดการเกิดโรคนะคะ เขาก็จะไม่เกิดทั้งหมดนะคะ เขาก็จะค่อยทยอยเกิดขึ้นนะคะ หรือบางแปลงนี้จะไม่เจอโรคเลยนะคะ อย่างเช่นแปลงนี้นะคะ ก็จะไม่มีโรคและแมลงเข้ามากัดทำลายเลย ไพรจึงคิดว่าการที่เราปลูกพริกนะคะ ในสถานที่ที่แตกต่างกันนะคะ หรือว่าไม่ใช่บริเวณเดียวกันนะคะ ก็จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่า โรคพริกและก็แมลงต่างๆ จะไม่รบกวนพริกของเราทั้งหมดนะคะ ค่ะและสำหรับพวกปุ๋ยนะคะไพรก็จะใช้ปุ๋ยมูลวัวนะคะ แล้วก็จะมีการกำจัดวัชพืช ก็จะให้ฮอร์โมนบ้างนะคะ แล้วก็พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ให้บ่อยนะคะ เพราะว่า ไพรจะดูว่าการเจริญเติบโตของพริกชนิดไหนนะคะ ที่เมื่อเราไม่ได้ให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างมากพอแล้วสามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวไพรจะนำเนื้อหาสาระต่างๆเกี่ยวกับพริกมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ